นี้นะครับมาที่สน.ลุมพินีนะครับมาตามหาหญิงนะครับที่รูปร่างเนี่ยเหมือนที่ผ่านมาสามวันก็คือหน้าเละนะครับคล้ายโดนน้ำกรด นะครับคล้ายโดนของร้อนแล้วก็นิ้วกุดนะครับใส่ชุดนักเรียนนั่งขอทานนะครับซึ่งจากเป้าที่เรามีอยู่ประมาณเจ็ดคนนะครับแล้วเราจับไปได้แล้วเนี่ยประมาณสามคนนะครับเหลืออีกสี่คนตอนนี้คนแจ้งมานะครับอยู่ในพื้นที่ของสน.ลุมพินี นะครับนะมีอยู่สองจุดนะครับวันนี้ผมประสานท่านผู้กำกับมาแล้วท่านผู้กำกับเนี่ยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับวันนี้เราจะไปตามหา แต่ แต่นะครับไม่ได้มีแค่ตำรวจ มีทางในส่วนของทาง ดี เอส ไอ นะครับเข้ามาร่วมด้วยเพราะในสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะมากนะครับพอไปอยู่ที่สน.เนี่ยหลังจากที่สามคนเนี่ยนะครับถูกจับ จะมีล่ามโผล่มาที่สน.ทุกคนเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนไม่มีพาสปอร์ตติดตัวแต่จะมีล่ามเนี่ยเอาพาสปอร์ตจากไหนไม่รู้เอามาให้แล้วทางสามคนเนี่ยที่ถูกจับไปไม่ให้ข้อมูลเลย นะไม่ให้ข้อมูลจะพูดเพียงว่าสมัครใจมาค่ะสมัครใจมาสมัครใจมาทำซึ่งผมประสานกับทางท่านรองอธิบดีของอ่าพมเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่มันดูโกหกมันดูผิดปกติไหมเราตั้งข้อสังเกตว่าโกหกเพราะการที่เขาบอกสมัครใจเขาอาจจะไม่สมัครใจจริงๆก็ได้เพราะว่าถ้าสมมุติมีคนอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้เขาอาจจะบังคับ ให้คนพวกนี้มาทำหรือรู้ที่อยู่ ปลายทางแต่ต้นทางของพวกเขาถ้าสมมุติเขาพูดไปว่าใครอยู่เบื้องหลังพ่อแม่พี่น้องญาติครอบครัวเขาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะเลยไม่ให้ความร่วมมือ
อย่างเรื่องบาดแผลเขาเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยลักษณะเหมือนกันไหมครับบาดแผล
บาดแผลเหมือนกันบาดแผลสิ่งที่คล้ายกันก็คือนิ้วกุด
อืม
ทุกคนนิ้วหายแล้วแล้วสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตนะครับถ้าสมมุติเราโดนน้ำกรดหรือว่าเราโดนไฟน้ำเนี่ยมันต้องย้อยตามแรงโน้มถ่วงหรือไฟมันก็ต้องพุ่งขึ้นลามไม่ไม่คงที่อ่ะแต่ผู้หญิงอ่ะเราสามคนเนี่ยตรงคอจะมีรอบวงแหวน เหมือนถูกโหลปลาครอบเออมันมันถือว่ามันผิดปกติไหมสำหรับ สำหรับอาการน่ะ
คือเชื่อว่าน่าจะ
เราเราได้สอบถามผ่านล่ามไหมคะว่าบาดแผลต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะคะพี่
ทุกคนบอกถูกไฟไหม้
จะให้ ดี เอส ไอ เข้ามาช่วย
ใช่ใช่คือคือตอนนี้ผมคิดว่าเขาเป็นนะเขารู้เหลี่ยมเขาทันกฎหมายด้วยนะคือถ้าสมมุติเนี่ยเขาไม่มีพาสปอร์ต ใช่ไหมไม่มีคนมาส่งพาสปอร์ตก็ยังดึงไว้ในส่วนของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บ้างขยายผลอะไรได้บ้างแต่ถ้าสมมุติเขามีพาสปอร์ตมาทำไงเขาต้องส่งไปตม.เหมือนเขาเป็นพอเขาถูกดำเนินการปุ๊บมีคนรีบส่ง พาสปอร์ตมาให้เขาอ่ะ เป็นเป็นผมว่าค่อนข้างเป็นครับค่อนข้างที่จะรู้ถึงกระบวนการแล้วทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกัน ว่าสมัครใจ
อืม
คือเข้ามาแบบนักท่องเที่ยวใช่ไหมเข้ามาแบบนักท่องเที่ยว
คือเหมือนยึดไว้ ลักษณะเหมือนยึดไว้
เออเหมือน
เพื่อไม่ให้ไปไหน
เพราะมันผิดอยู่แล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปถือพาสปอร์ตของคนอื่นนะ
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะอยู่ดีคุณบอกว่าคุณฝากพาสปอร์ตไว้กับพี่ชายรุ่นพี่จะถามว่าอ้าว
อืม
รุ่นพี่บริสุทธิ์ใจไหมคนจีนเมื่อวานก็ให้ล่ามแปลบอกอ้าวบริสุทธิ์ใจแต่ขอไปหาหน่อย ไม่เอา
อืม
ที่มาขอทานเนี่ยบอกก่อนนะครับได้วันหนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้ใน list เนี่ยแปดคน ถ้าแปดคนวันละหนึ่งหมื่นนี่สองล้านกว่านะครับวันเดือนหนึ่งอะนะครับ
เห็นที่นี่ตอนแรกตอนเช้าตำรวจมาแล้วใช่ไหม
อ่าเขาแจ้งว่ามีคนแจ้งเข้าไปเนี่ยคือตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนทุกคนรีบแจ้งและเห็นแล้วรีบแจ้งตำรวจเข้ามาดูไม่เจอนะครับ ไม่เจอแต่เมื่อกี้ทางคนที่แจ้งผมเนี่ยยืนยันว่าเขาเห็นที่นี่แหละ เขาเห็นที่นี่แหละซึ่ง
มาตอนกี่โมงแล้วพี่กัน
อ่าส่งมาตอนกี่โมงเที่ยง
เที่ยงสิบนาที
เที่ยงสิบนาที
แต่ครั้งล่าสุดตอนเมื่อไหร่
อ่าเขาแจ้งมาเที่ยงสิบนาทีครับ ซึ่งไม่นานแต่ตอนเช้าได้ข้อมูลก็คือทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมาดูตอนช่วงแปดโมงได้รับแจ้งมาเหมือนกันแปดโมงไม่เจอ ซึ่งแปลว่ามันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ อย่างเงี้ย นะแต่ก็ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนทุกคนรู้แล้วว่าต้องหาใครคนที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับทุกคนฝากเลยใส่ชุดนักเรียนหน้าตานะครับผิดรูปเละคล้ายถูกของร้อนถูกน้ำกรดนิ้วด้วน แขนขาดมีลักษณะของของความผิดปกติทางร่างกายอ่ะนั่งขอทานท่านแจ้งเลยนะครับเพราะบางทีเพราะตอนนี้ที่เจอทุกคนเป็นคนจีนหมด ไม่ใช่คนไทยแล้วมีพฤติกรรมที่อ่าแปลกประหลาดนะครับว่าเราตั้งข้อสงสัยกันว่าตอนนี้ที่กุดเนี่ยใครทำนะใครส่งให้เขามานั่งตรงนี้แล้วเงินที่เขาหาได้เนี่ยวันละหมื่นเนี่ยทุกคนเนี่ยแปดคนตอนนี้ถ้ารวมสองล้านกว่าเนี่ยใครเป็นคนเอาไป นะครับเดี๋ยวเรามาหากันนะครับ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ มันสุดถึงตรงไหนอ่ะ
ใต้ดินนะครับ